ใครว่าการเกษตรกับเทคโนโลยีจะไปด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเทรนด์ของเกษตรแนวใหม่นะคะ มันกำลังเติบโตและแพร่หลายไปทั่วโลกเลย เทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามาช่วยในการทำการตลาดให้กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางการเกษตร ให้กับฟาร์ม ให้กับไร่หรือว่าสวนอย่างไรได้บ้างนะคะ ลองมาติดตามกันที่นี่ได้เลยค่ะ ใครว่าการเกษตรกับเทคโนโลยีจะไปด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเทรนด์ของเกษตรแนวใหม่นะคะ มันกำลังเติบโตและแพร่หลายไปทั่วโลกเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเรานะคะ ที่การเกษตรของเราเนี่ยเติบโตอยู่แล้ว เพราะว่านวัตกรรมหลาย ๆ อย่างนะคะ ได้ถูกพัฒนาเข้ามาเพื่อมาช่วยในเรื่องของการผลิต เริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมนะคะ การผลิต การเก็บเกี่ยวไปจนถึงการขนส่งเลยก็ว่าได้ค่ะเลยสนับสนุนนะคะทำให้การผลิตสินค้าทางการเกษตรของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และทำให้ผลผลิตที่ได้รับออกมานะคะ มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ แต่ในเชิงของการทำการตลาดล่ะคะ เทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามาช่วยในการทำการตลาดให้กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางการเกษตร ให้กับฟาร์ม ให้กับไร่หรือว่าสวนอย่างไรได้บ้างนะคะ จะบอกเลยว่าจริงๆแล้วฟีเจอร์ของ LINE Official Account เนี่ยสามารถช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจของคุณได้เป็นอย่างดีเลยค่ะลองมาติดตามกันที่นี่ได้เลยค่ะ ฟีเจอร์แรกนะคะที่ลี่อยากจะแนะนำให้กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรอย่างเช่นคุณ นั่นก็คือ Gain Friend Ads ค่ะ เพราะแน่นอนนะคะว่าธุรกิจของคุณเนี่ยคุณต้องมีการหาลูกค้าใหม่เข้ามาเสมอ เพราะฉะนั้น Gain Friend Ads ก็จะเป็นฟีเจอร์ในการสนับสนุนให้คุณโฆษณา เพื่อให้บัญชี LINE Official Account ของคุณเนี่ยสามารถเข้าถึงคนในหมู่มากได้มากยิ่งขึ้น เรียกง่ายว่าหาลูกค้าใหม่ได้ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะโดยที่คุณสามารถกำหนดทุกอย่างได้ตั้งแต่การกำหนดงบประมาณในการโฆษณา กำหนดไปเลยว่ากลุ่มเป้าหมายที่จะเห็นโฆษณาเนี่ยเป็นใคร เลือกจากเพศ เลือกจากอายุ เลือกจากสถานที่ที่เขาอยู่ก็ได้ ไปจนถึงการกำหนดรูปภาพโฆษณา แคมเปญโฆษณาที่คุณจะทำขึ้นมา ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดที่ไร่ของคุณที่สวนของคุณมีการขายผลไม้นะคะ เป็นหน้าผลไม้พอดีเลยอยากจะขายผลไม้นะคะ ก็สามารถนำรูปผลไม้เนี่ยมาดีไซน์ออกมาเป็นแบนเนอร์ แล้วก็ทำโฆษณาออกไปให้คนเห็น โดยที่เจ้าตัวฟีเจอร์โฆษณาเพิ่มเพื่อนนี้นะคะ จุดเด่นของเขาคือนอกจากรูปภาพที่จะไปแสดงผลแล้วก็ข้อความในบางส่วนแล้วเนี่ย เขาจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งนะคะ เป็นปุ่มที่เรียกว่าเพิ่มเพื่อนค่ะ คนที่เห็นโฆษณานะคะ เขาสามารถมากดปุ่มเพิ่มเพื่อนนี้ เสร็จแล้วเขาก็จะกลายเป็นผู้ติดตามของคุณได้อัตโนมัติเลยนั่นเองค่ะถ้าคุณอยากจะกระตุ้นให้มันมีการเพิ่มเพื่อนได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น หรือมีจำนวนมากขึ้น รี่แนะนำว่าลองคิดโปรโมชั่นบางอย่างมาใช้ในการทำแบนเนอร์ก็ได้ เช่นนะคะ ให้ส่วนลดนะคะสำหรับการซื้อออเดอร์แรกแบบนี้ก็ได้นะคะ พอเขาเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็สามารถมาขอรับส่วนลดกับทางคุณได้เลยนั่นเองค่ะ และเพื่อความต่อเนื่องนะคะ ถ้าคุณอยากให้คนที่เห็นโฆษณาเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วมาใช้โปรโมชั่นที่คุณนำเสนอไป แล้วก็มีการซื้อสินค้าเกิดขึ้นจริง แนะนำให้ทำสิ่งที่เรียกว่า greeting message ด้วยค่ะ greeting message นะคะ คือข้อความทักทายนะคะ เป็นข้อความที่จะต้อนรับให้คนที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่ของเราเนี่ย ได้เห็นรายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจของเราค่ะ โดยที่เราสามารถใส่ข้อความหรือว่าคอนเทนต์ในส่วนนี้นะคะ ได้สูงสุดที่ ห้า บอลลูนด้วยกัน ห้า บอลลูนที่ว่านี้นะคะ ใส่อะไรได้บ้าง คุณอาจจะใส่เป็นข้อความเข้าไปสักหนึ่งบอลลูน เล่ารายละเอียดว่าเราเป็นใคร ขายอะไรบ้าง มีอะไรจำหน่ายบ้าง เล่ากันไป สอง คุณอาจจะใส่เป็นรูปภาพนะคะ สมมุติคุณมี คุณขายเป็นผลไม้อะไรบ้างก็ใส่รูปภาพไป หรือใส่ภาพบรรยากาศนะคะ ที่ไร่ของคุณที่สวนของคุณก็ได้ สาม นะคะ คุณสามารถใส่เป็นสติกเกอร์ก็ได้ หรือว่า สี่ นะคะ ใส่เป็น rich message เป็น card message เป็นคูปองอะไรก็ได้ตามแต่เลยและแน่นอนนะคะว่าเมื่อลูกค้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในแชทของเราแล้ว กลายมาเป็นผู้ติดตามแล้วนะคะ การซื้อขายสินค้าย่อมมีการพูดคุยกันก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นการพูดคุยกันนี้นะคะ LINE จึงมีการพัฒนาฟีเจอร์ที่เป็นการจัดการแชทขึ้นมาให้คุณได้ใช้งานทำให้แชทของคุณเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เริ่มจากฟีเจอร์แรกที่ลี่อยากแนะนำให้กับธุรกิจการเกษตรอย่างเช่นคุณเลยนะคะ ฟีเจอร์นี้มีชื่อว่า Chat Tag ค่ะ Chat Tag คือการติดป้ายให้กับแชทแต่ละแชทที่คุณคุยกับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดเพื่อแบ่งแยกประเภทลูกค้าให้คุณสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ หรือเป็นการติดเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้อย่างรวดเร็วเลยว่าลูกค้ากลุ่มไหนนะคะ ที่คุณต้องไปสื่อสารอะไรกับเขาก่อน ยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะคะ สมมุติว่าคุณมีลูกค้าหลากหลายประเภทเลย คุณก็อาจจะแบ่งการติด Chat Tag ตามประเภทของลูกค้าเป็นลูกค้า บี ทู บี ซื้อไปแล้วก็เอาไปทำธุรกิจต่อ หรือลูกค้า บี ทู ซี ซื้อไปเพื่อบริโภคเองแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณอยากจะแบ่งจากอย่างอื่นก็ได้นะคะ แบ่งจากบริการหรือว่าสินค้าที่เขามาซื้อ เช่น ลูกค้าคนนี้มาซื้อเมล็ดพันธุ์ ลูกค้าคนนี้มาซื้อผลไม้ คนนี้มาซื้อต้นไม้ เผื่อคุณขายหลายอย่างนะคะ ก็แบ่งตามสินค้าที่คุณขายได้เลย เพราะการแบ่งนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าช่วยให้คุณสื่อสารได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น คุณสามารถเอาไปต่อยอดในการ broadcast จาก Chat Tag ได้ กลุ่มลูกค้าพวกนี้นะคะ คุณเอาไป broadcast ได้ให้มันตรงกับสิ่งที่เขาต้องการได้เลยนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับการจัดการแชทนั่นก็คือโน้ตนั่นเองค่ะ หลายคนมองข้ามนะคะ เพราะรู้สึกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ไม่รู้จะเอามาใช้ประโยชน์ยังไง แต่จริงๆมันมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ลองนึกภาพนะคะว่าคุณพูดคุยกับลูกค้าอยู่คนหนึ่งนะคะ สื่อสารเจรจากันมานานและ อยู่ดีวันหนึ่งลูกค้าหายไป หายไปนานจนคุณลืมเลย แล้วเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณมีการบันทึกข้อมูลของเขาไว้ แล้วทันทีที่เขากลับมาคุณต้อนรับเขานะคะ โดยที่ไม่ต้องมาถามอะไรเขาซ้ำ มันจะสร้างความประทับใจได้มากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะ อย่างเช่นลูกค้าเคยมาซื้อเมล็ดพันธุ์จากคุณไป หายไป สามสี่ เดือน กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอาจจะถามเขาเลยว่าอยากจะซื้อเมล็ดพันธุ์เดิมหรือเปล่าที่เคยซื้อไปเมื่อ สาม เดือนก่อน ลูกค้าจะรู้สึกประทับใจมากๆ หรือคุณบอกไปเลยจัดส่งที่เดิมไหมที่อยู่ของคุณที่เดิมเลย ลูกค้าจะยิ่งประทับใจมากๆเข้าไปอีก เพราะว่าอุ้ยทำไมถึงจดจำได้ จริงๆแล้วเราไม่ได้จำจากตรงนี้ เราใช้วิธีการบันทึกไว้ในโน้ตนั่นเองค่ะ ซึ่งการบันทึกไว้ในโน้ตนี้นะคะ ลูกค้าจะไม่เห็นข้อความที่เราบันทึกค่ะ มีแค่เราทุกคนที่เป็นแอดมินด้วยกันที่จะเห็น ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของโน้ตคือถ้าสมมติวันนี้พนักงานที่เป็นแอดมินไม่ได้ทำงานอยู่แล้ว แอดมินคนใหม่เข้ามาก็ยังสามารถสานงานต่อได้ เพราะคุณได้บันทึกข้อมูลเหล่านั้นไว้แล้ว เห็นไหมคะ แค่นี้คุณก็สามารถใช้งานแชทได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะที่เหมาะมากๆสำหรับธุรกิจการเกษตรอย่างเช่นคุณนั่นก็คือ Rich Menu ค่ะ Rich Menu นะคะจะมีลักษณะเหมือนเป็นแผงที่คุณสามารถกดปุ่มอำนวยความสะดวกต่างๆได้ ซึ่งเจ้าแผงเมนูตัวนี้เนี่ยมันจะถูกฝังไว้ในห้องแชทของ LINE Official Account ของเรา เราสามารถตั้งค่าได้เลยว่าจะให้เปิดไว้ตลอด หรือว่าตั้งค่าให้ซ่อนไว้ก่อนแล้วลูกค้ามากดปุ๊บเปิดขยายขึ้นมาก็ได้ โดยที่เราสามารถเลือกที่จะเจาะช่องนะคะ เพื่อให้เกิด action ต่างๆได้สูงสุดถึง หก ช่องด้วยกันค่ะ หก ช่องที่ว่านี้นะคะ คุณก็อาจจะแบ่งเอาไปใช้งานตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ โดยที่คำนึงถึงความต้องการของลูกค้าเป็นหลักค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมีการเปิดให้ลูกค้าเดินทางมาที่หน้าร้านได้ด้วย มาที่ฟาร์มของเรา เรามีหน้าร้านวางจำหน่ายด้วยนะคะ ก็อาจจะใส่ปุ่มเป็น location นะคะ กดเพื่อดู location ดูสถานที่แผนที่การเดินทางเพื่อมาที่ฟาร์ม มาที่ไร่หรือมาที่สวนของคุณก็ได้อ่าอำนวยความสะดวกลูกค้าไปในตัว หรือนะคะ ถ้าคุณมีรายการสินค้าที่จำหน่ายเยอะมากเลย คุณก็อาจจะใส่ปุ่มหนึ่งนะคะ เพื่อให้กดเข้าไปดูรายการสินค้าที่จำหน่าย ลูกค้าก็เข้าไปศึกษารายละเอียดดูราคาต่างๆนานาได้เลย หรือถ้าคุณมี e-commerce นะคะ มีระบบซื้อขายสินค้าแล้วก็ส่งเข้าไปที่ระบบ e-commerce ของคุณได้ด้วยเช่นกัน หรือว่านอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณมีลูกค้าที่เป็น บี ทู บี ด้วยนะคะ อยากจะให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อน ไม่สามารถปิดการขายได้ในแชทแน่ๆ ต้องพูดคุยกัน คุณอาจจะใส่ปุ่มอีกปุ่มนึงเป็นปุ่มพิเศษนะคะ เรียกว่าเป็นปุ่มติดต่อ โทรหาเซลล์ของเรา โทรหาฝ่าย support ของเราก็ได้ ซึ่งปุ่มติดต่อหรือปุ่มโทรนี้นะคะ หลายคนที่เคยใช้งานแล้วอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ หาไม่เจอมันอยู่ตรงไหน ใน Rich Menu ไม่เห็นมีสิ่งนี้เลย แต่ความจริงแล้วสามารถทำได้นะคะ วิธีการทำวันนี้ลี่แอบมาบอกให้ฟังกันนะ วิธีการทำคือคุณต้องเลือก action ให้เป็นลิงก์ก่อนค่ะ เลือก action ให้เป็นลิงก์เสร็จแล้วหลังจากนั้นจากด้านล่างที่ปกติจะต้องพิมพ์ลิงก์เข้าไปนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า tel colon แล้วตามด้วยเบอร์โทรค่ะ tel colon ตามด้วยเบอร์โทร มันจะเป็นการบอกว่าให้เปลี่ยนจากปุ่มนี้แทนที่จะกดแล้วเป็นลิงก์ให้กดแล้วเป็นการกดหมายเลขโทรศัพท์รอไว้ ทันทีที่ลูกค้ามากดปุ่มนั้นนะคะ ตัวหมายเลขโทรศัพท์นั้นจะถูกเขียนไว้อัตโนมัติเลย ลูกค้าแค่กดปุ่มโทรออกอีกหนึ่งครั้ง ก็จะสามารถติดต่อมาหาธุรกิจของเราแล้ว เรียกว่าอำนวยความสะดวกให้เขาโทรหาเราได้ง่ายมากขึ้น ไม่ต้องมาจำเบอร์ ไม่ต้องมาจดเบอร์อีกต่อไปนั่นเองค่ะ ก็ฝังปุ่มไว้ใน Rich Menu กันไปเลย สำหรับฟีเจอร์สุดท้ายที่ลี่อยากจะแนะนำให้กับธุรกิจการเกษตรอย่างเช่นคุณนะคะ เพื่อให้คุณสร้างยอดขายได้ แน่นอนว่าสิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการนะคะ คือยอดขายแน่ๆ ไม่ใช่แค่ผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้น เพราะนั้นถ้าจะทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นผ่านทาง LINE เรามีฟีเจอร์หนึ่งที่อยากมาแนะนำนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อเรียกว่า LINE Shopping Seller หรือว่า LINE My Shop เดิมนั่นเองค่ะ จริงๆจะพูดว่าเป็นฟีเจอร์เนี่ยมันก็ไม่เชิง เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ทาง LINE เขาต่อยอดขึ้นมา เพื่อเอามาช่วยเสริมให้กับ LINE Official Account ของเรา ให้มีความสามารถในการจำหน่ายสินค้าได้นั่นเองค่ะ หรือเรียกง่ายๆนะคะ เราต้องมีบัญชี LINE Official Account ก่อน เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราสร้าง LINE Shopping Seller หรือ My Shop ขึ้นมานะคะ แล้วเอามันมาผูกเข้าด้วยกัน ผูกบัญชีเข้าด้วยกันทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครั้งแรก ผูกบัญชีเข้าด้วยกันเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บนะคะ เราสามารถไปตั้งค่าร้านค้าของเราบน LINE Shopping Seller หรือว่า LINE My Shop ได้แล้วเรียบร้อย ซึ่งการตั้งค่านี้นะคะ คุณสามารถสร้างสินค้าใส่รายละเอียดสินค้า ใส่รูปภาพ ใส่วิดีโอ ใส่ราคา ใส่ส่วนลด อยากจะแจกคูปองก็สามารถทำได้ และที่สำคัญคือคุณสามารถทำหมวดหมู่หรือว่าคอลเลกชันได้ด้วย อย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าที่ไร่ของคุณมีขายทั้งเมล็ดพันธุ์ ขายทั้งผลผลิต ขายปุ๋ยด้วยอ่ะขายหลายอย่างเลย ก็สร้างคอลเลกชันแยกตามประเภทของสินค้า เพื่อให้ลูกค้าเข้ามาหาข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้ไม่ใช่มีไว้เพื่อหาข้อมูลแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ คุณสามารถต่อยอดไปจนถึงการขายสินค้าได้เลย เพราะว่ามันจะมีฟีเจอร์ในการออกคำสั่งซื้อให้กับลูกค้า ออกคำสั่งซื้ออย่างเดียวไม่พอลูกค้าสามารถชำระเงินผ่านทาง LINE ได้ด้วย หรืออยากจะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะชำระผ่านช่องทางต่างๆผ่าน Rabbit LINE Pay ก็ได้นะคะ แต่คุณก็ต้องไปสมัครสมาชิกเพื่อใช้งานในสิ่งนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยทำให้คุณเพิ่มยอดขายได้ด้วยนั่นเองค่ะ จริงๆ แล้วนะคะยังมีฟีเจอร์อื่นๆ อีกมากมายที่เหมาะสำหรับธุรกิจทางการเกษตร ไร่ ฟาร์ม สวนอย่างเช่นคุณ แต่ถ้าคุณไม่อยากจะเสียเวลาในการลองผิดลองถูก หรือว่าไปทดลองว่าฟีเจอร์ไหนทำอะไรได้บ้าง อยากให้ผู้เชี่ยวชาญมาตั้งค่าให้ ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถติดต่อได้ที่ Agency Partner ของเราหรือว่า Go Online ได้เลยค่ะ และสำหรับธุรกิจอื่น ๆ ที่อยากรู้ว่าฟีเจอร์ของ LINE Official Account จะช่วยตอบโจทย์ให้กับคุณได้อย่างไรบ้าง สามารถติดตามได้ที่นี่เลยนะคะ DIGITORY ค่ะ